จึมเด่นอยู่เนี่ย
ยังวะ มาแล้ว วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จาก ข้าวเกลียบข้าวแก่น้อยนะครับสาหร่ายข้าวแก่น้อย มาเลยพ่อเอกมาเลย มา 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 อีก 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 พอ อ่า เอานี่ละว่า เอานี่เอานี่ละล่ำไปกับพ่อเมีย สวัสดีอาหน่อย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
<laughs> แองกี้
อะไร
แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย
เด็กน้อย
แต่งหน้าแล้วบ่ <laughs> เออบ่ใช่หรอกครับโอ้สวัสดีครับน้องอุ๋งอิงเอา <laughs> เอาน้องอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงไปเห็นอย่างมากขึ้นหน้าตาจังซี่
อ่ามาเดียว ทุกคนล่ะแต่งหน้าคนจ้า
เออรู้อยู่
กินปลาทูทอดวะ
กินของมั่งพัน กินข้าวมาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยอย่าปีด
เออ
เอา
อยากอยู่ดิมือแรง
เมาเมาเมาไปทอดกินในวงเลย
ฮะ
ทอดกินในวง
ยังก่อน
เมาไปทอดกินในวง
กินมือแรงไหม
เนี่ย
อยากอยู่ ปลาทูแสบว่าไหมค่ะ เออ เอฟ ซี เอฟ ซี น้องแจ้งหนาอยู่ครับ เดี๋ยวถ่ายจะเข้า
อันนี้แม่เพิ่นบอกเห็นแต่ในโทรศัพท์สวัสดีจ้าโอ้ยเป็นมัน
อันนี้แม่หน่อย
เป็นสาวอองตองอยู่เนาะแม่เพิ่นก็ได้
ป้าเพิ่นมาไล่สด
เออรู้อยู่ร้านร้านหลานชายฉันนี่แหละ
ครับ เอาป่ะนี่จักแข็ง
เอาอยู่
เอาเอาเบิดนั่นล่ะเดี๋ยวเสียไปให้
โอ้ แม่หน่อยเมาเบิดเลย
ยังไม่ ยังไม่ทันได้ลงรถ
อีกแล้ว
พ่อโจแจ้งตัวอยู่ครับ
ใส่สุด ครับผมเชิญครับ
นี่นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับ สาหร่ายเท่าแก่น้อย ผู้มีอุปการะคุณบอสโจกับผู้หญิงครับพี่น้องครับวันนี้เตรียม ทีมกล้องเตรียมสถานที่แล้ว ครับ อืม
พระเอกแม่หน่อยอีเซ่นี่คิ้วเนี่ย เดี๋ยวเที่ยวไปแล้วมึงเนี่ยไหม เก่งยิ่งแต่สวัสดีพระเอกครับสวัสดีครับ นี่ไหม นี่ไหม กี่ขาดว่าเข้าเลยไหม โอ้สุดยอดดี
มันต้องคนหุ่นน้อยๆตัวใส่กัน เฮ้ยเอาแบบนี้บอกพอนนท์
โอ้เหรียญญี่ปุ่นไหม
เอาเสีย
เสียแล้วบอกเอาแบบนี้ท่าน
เสียผู้ใส่เป็นสื่อใส่ดิ
เอ็งกี้ตัวใส่เลย
เหนียวอยู่ใน
ยังคือเสียงเหือบๆอยู่สันนี่เลยนี่เฮ็ดอีหยังอยู่ในรถ
เพิ่นประทับใจเพียงเจ้าของ อะไรบ่มีธุระอยู่นั่นน่ะ แต่ว่าก็ม่วนอีหลี แล้วม่วนอีหลีเพียงนี้
อยู่ในตัวอำเภอลำปลายมาศครับพี่น้องครับ ลูกสาวกำลังแต่งหน้าวันนี้เพิ่นแต่งหน้าเองดิ เพิ่นแต่งหน้าเองดิครับ เพิ่นแต่งหน้าเองเหรอวันเนี้ย
แต่งหน้าเอง
แต่งหน้าเองใช่ไหม
ใช่
เบาๆแต่งหน้า
วันนี้ไลฟ์สดแต่งหน้าเองค่ะ แบบเบาๆนายอย่าลองฝีมือตัวเองบ้าง
อืม
เดือดเลย
เอาไปไหนแล้ว
เจ้าสาว
เอาเด็กตัวบ่นี่เข้ามานี่
บ่ได้
แม่เอาใส่ถุงเด้อเด้อปลาทู เมาเบิดบ่แตะปลาทูเข้ม
เอาไปยัง
เอาเบิร์ดถ้ามันสามตันเนี่ยจังเลย
ไปขนมาแต่หลังบ้านอีกที พี่หมอนกินข้าวหรือยังครับ
ที่ให้เอ่อเซ็ตแต่งหน้าไหมคะ เขาเข้าไปเบิ้งบ่ เข้าไปเบิ้งข้างในบ่
ไปมาแล้ว
เป็นไง
ใครจะกินกาแฟอะไรเชิญได้เลย
มี มีมีข้างในมีที่ให้แต่งหน้าไหม มีที่ให้วาง
ถามพี่ดู
เอาเจ้าคือว่าเจ้าไปมาแล้ว
พี่เขาไปคุยกับเขาไปเจอ
เข้าไปข้างในมาแล้วไป คือว่ามันสุดแค่ซ้ำเนี่ย
พี่ข้างในมีพื้นที่ข้างหลังนั่งแต่งหน้ามีได้ไหมเออได้อยู่ได้อยู่ไป มาหอดเดี๋ยวคนจิตแต่งหน้าครับ ป้าดเก๋หน่อยเมาเบิดเลยตี
โอ้
เอฟ ซี เนาะ
ต้องไปนี่แซ่บเลย
แม่น
มันดีเด้
จะกินอยู่หมดแล้วนัวบ่หาน้องหมองจืดจืดดิ
อยู่คนคนโตว่าจ้ะมองเรียนคนโตบ่
บ่ครับบ่ตกเศร้าแล้วซ้ำกันนี่ล่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อนั่นคิดว่ามาร้านไหนมาร้านเต้ย มาร้านเต้ย
ร้านเต้ย อันนี้มาเอาดิจ้านี่ว่าเขาว่า
กูมัน
มันเขาจะ
ตอนนี้ก็สิไปกินเบิดบ่
โอ้ยหลังครัวแหละ
ฮะ
หลังครัวเด็กหน่อยนะดิ
โอ้นี่ซื้อไปฝากทีมงานอ่า
ตั้งอยู่เมื่อวานมาตั้งแต่เมื่อวานเราไป
ไปอ่ะวัด
บ่มาแต่วันล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าตั้งตอนใดมาแต่หมู่บ้านแล้ว
ไปบ้านยา
แม่หน่อยเมาปลาทูไปเลี้ยงทีมงานครับ
หมูกระทะร้านชบา
อืม
เออ
บ่คู่กันดอกนี่
ทีมงาน
เฮ็ดปุ้นแห้งเนาะปุ้นแห้ง
มีอยู่บ่จ้ะ
ลอยลูก
ร้อยบาท เอาอยู่
ว่าอร่อยเก่ง
จะลอยเข่ง
ว่าอร่อยเก่ง
ถ่ายรูปเผื่อหนูด้วยนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
น้ำเขา
ยังหนา
ยังหนาอยู่
ยังหนาแล้วมันครับแต่เขาจะเริ่มกันในไล่สด
จำสถานที่ไว้แล้ว กินกาแฟบ่
กิน
เอาแม่ไปสั่งแม่เขานี่สั่งเอาเลยอยากกินยัง
ตั้งว่าเป็นแล้ว
โอ้
อันนี้เอียงนะเขาเอิ้นเอียงนะ
ลาเต้ลาเต้เย็น
หวานปกติพี่บ่
หวานผมว่าหวานหน่อย
คาปูชิโน่บ่
ๆเออปูแม่งบู๊ยเทพป๊าดโอ้เทพพบุตรไหม
เรียกว่าเทพบุตรมาจุติบรมมนุษย์
เอาดิ
เออชี้โอ้ยรอแล้วโอ้ยเนาะเออเออเออ
ดันเขายิ่งเลย
เออ
กันยังก่อน
ครับ
เขายิ่ง
ไอ้หนุ่มกันจรมาแล้วครับ <laughs> ไอ้หนุ่มกันจร
โจกันจร
ไอ้หนุ่มกันจรเออ
อยู่ประตูหลัง
ก๊อกก๊อกก๊อกไปห้อง
ตัว
แกหน่อยกัน
นี่เปิดหาแล้วเนี่ย
ขอยากขอยากจะเฝ้าโทรมาผู้ใดกระได
เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไหมเดี๋ยวเครื่องแดงไหม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องเด้อสามวันสามร้อย สามสิบสามบาท นะครับโชว์พิเศษบอสโจอุ๋งอิ๋ง ศิลปินมากหน้าหลายตาครับความสนุกความบันเทิงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำความเหมือนความเสื่อนมาฝากพี่น้องครับคนนะ เอฟซีคนหลายครับโอ้ โอ้ เปิดติดตามนุ่มโจตั้งแต่นุ่ม
โจมาสมัครกับแม่
เออ
นุ่มโจมาสมัครกับแม่หลังห้านหมดเลยพี่ สาวเลย